สวัสดีค่ะ พบกับรายการ สี่ซุ่มพอดแคสต์ ดิฉันนางสาวหิรัณย์รัช พรวิษณุสกุล ชื่อเล่นชื่อดิว เป็นผู้สัมภาษณ์บทความนี้นะคะ ซึ่งรายการนี้ทุกคนจะได้ฟังคุณ ภัทรชุตินธรกุล ชื่อเล่นชื่อคุณเตอร์ มาพูดเกี่ยวกับเรื่องการสร้างความสุขด้วยจิตวิทยาเชิงบวก เชิญรับชมและรับฟังคุณเตอร์บรรยายได้เลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมคุณภัทรหรือเรียกว่าคุณเตอร์ก็ได้นะครับ การสร้างความสุขด้วยจิตวิทยาเชิงบวก ผมอ้างอิงมาจากบทความวิชาการของคณะพยาบาลมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตของอาจารย์เกษรมุ้ยจีนนะครับ โดยเขาจะแบ่งออกเป็น แปด ข้อ โดยมีรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง การดูแลสุขภาพร่างกาย ร่างกายและจิตใจเป็นส่วนที่สัมพันธ์กัน หากร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บป่วย จิตใจก็แจ่มใสไปด้วย การสร้างความสุขทางใจจึงควรทำร่วมกับการดูแลสุขภาพทางกายควบคู่กันไปด้วย ดังนั้นเราจึงต้องดูแลสุขภาพของตนให้แข็งแรงอยู่เสมอ โดยการออกกำลังกายอย่างน้อยสัปดาห์ละสามครั้ง นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ และการรับประทานอาหารก็มีผล ต่อสภาพจิตใจด้วย อย่างเช่น ตัวอย่างอาหารที่ช่วยให้ร่างกายหลั่งสารที่ต่อต้านอารมณ์ซึมเศร้าหงุดหงิดได้ เช่น อาหารจำพวกทริปโตแฟน ซึ่งจัดเป็นกรดอะมิโนจำเป็นที่ร่างกายไม่สามารถสร้างเองได้ ทริปโตแฟนจะมีผลต่อการแลกเปลี่ยนสารสื่อประสาทในสมองที่เรียกว่าซีโรโทนิน ซึ่งถ้าปริมาณของซีโรโทนินลดลงจะทำให้เกิดอาการซึมเศร้าหรือหงุดหงิดได้ ก็คุณดิวมีข้อสอบถามเกี่ยวกับข้อนี้ไหมครับ
เออ คุณเตอร์ช่วยยกตัวอย่างอาหารที่มีสารอาหารจำพวกทริปโทแฟนได้ไหมคะ
ก็จะเป็นจำพวกเมล็ดทานตะวัน กล้วยหอม หรือฟักทองครับ
อ๋อเชิญบทความต่อไปได้เลยค่ะ
ต่อไปข้อสองนะครับ เป็นการฝึกบริหารจิต ฝึกทำสมาธิ ทำจิตใจให้ว่าง การฝึกบริหารจิต ฝึกทำสมาธิ เป็นการทำให้จิตใจเข้มแข็ง มีสติ สามารถเข้าใจตนเอง และปรับปรุงตนเองได้เสมอ เมื่อมีปัญหาในสถานการณ์ต่างๆ จะสามารถพิจารณาได้อย่างมีเหตุผล ไม่ใช้อารมณ์เป็นที่ตั้ง ไม่ปล่อยจิตตนเองไปตามอารมณ์ โดยส่วนใหญ่แล้วบุคคลมักจะปล่อยตัวเองให้เป็นไปตามอารมณ์ด้านลบ เช่นอารมณ์โกรธ อารมณ์เศร้า เสียใจ เป็นต้นครับ คุณดิวมีคำถามจะถามไหมครับ
มีค่ะ คือการฝึกสมาธินอกเหนือจากการนั่งสมาธิเราสามารถทำ วิธีที่นอกเหนือจากนี้ได้หรือเปล่าคะ
ก็อย่างเช่นการออกกำลังกาย การนับจังหวะในการวิ่ง หรือการฝึกโยคะ ก็เป็นส่วนช่วยให้มีสมาธิมากขึ้นนะครับ
อ๋อขอบคุณค่ะ เริ่มหัวข้อต่อไปก็ได้ค่ะ
ต่อ ต่อไปนะครับจะเป็นการยิ้มให้กับตัวเองในทุกวัน แต่ละวันหลังจากตื่นนอนให้ฝึกยิ้มหน้ากระจกทุกวัน พร้อมกับพูดตัวเองในเรื่องดีๆ หรือสิ่งดีๆ เช่น พูดถึงข้อดีของตัวเอง พูดให้กำลังใจตัวเอง โดยสามารถพูดออกมาเป็นเสียงหรือในใจก็ได้ โดยคำพูดดีๆเหล่านั้นน่ะจะถูกฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกของเราทำให้เกิดพลังต่อสู้กับอุปสรรคครับ
อ๋อ
ต่อไปนะครับ เป็นหัวข้อที่สี่
ค่ะ หัวข้อต่อไปคือ
ค้นหาสิ่งที่ดีที่มีอยู่ คือให้ฝึกมองหาหรือค้นหาสิ่งที่ดีที่อยู่รอบตัวเรา รวมทั้งคนดีและโอกาสที่ดีที่อยู่รอบตัว ซึ่งในบางครั้งเราอาจจะมองข้ามไป เช่น แม้ว่าบางทีเราเจองานหนักทำให้เกิดความท้อ แต่ในบางครั้งเราก็โชคดีที่มีงานทำที่มั่นคง หรือเราคอยมีเพื่อนให้กำลังใจทุกครั้งที่มีปัญหา ครับ คุณดิวมีคำถามจะสอบถามไหมครับ
มีค่ะ คือสำหรับคุณเตอร์คุณคิดว่าสิ่งดีๆที่คุณมีอยู่คืออะไรคะ
ก็สำหรับผมก็คือเพื่อนๆครับ เพราะว่าเวลาผมเจอปัญหาต่างๆ ซึ่งบางทีผมรับเองไม่ไหวก็จะไปปรึกษาเพื่อนทำให้ช่วยทำให้ดีขึ้นได้ครับ
อืมโอเคค่ะ
ต่อไปในข้อห้านะครับ หมั่นรู้จักปล่อยวางหรือละทิ้ง เรื่องราวบางเรื่องหรือสถานการณ์บางอย่างที่ผ่านไปแล้ว ไม่สามารถย้อนเวลาหรือย้อนเหตุการณ์กลับมาแก้ไขได้ ดังนั้นควรปรับความคิดของตนเองให้รู้จักปล่อยวาง และคิดว่าการที่เราหมกมุ่นกับอดีตที่ผ่านมา เป็นการกระทำที่เปล่าประโยชน์ และเราควรนำเรื่องราวที่ผิดพลาดในอดีตมาปรับปรุงที่จะแก้ไขในอนาคตต่อไปครับ คุณดิวมีคำถามเกี่ยวกับหัวข้อนี้ไหมครับ
มีค่ะ คือ ปล่อยวางและละทิ้งคืออะไรคะ
ก็อย่างเช่น ยกตัวอย่างในชีวิตประจำวันที่เจอนะครับ ผมมีวิชาหนึ่งมันมีสอบอยู่สองครั้ง ซึ่งผลปรากฏว่าผมสอบครั้งแรกไม่ได้เลย แล้ววันนั้นอ่ะผมก็ไปเครียดกับการสอบครั้งแรกนะทำให้ผมเสียเวลาชีวิตไปหนึ่งวันเต็มๆเลย ซึ่งพอในวันที่สองอ่ะผมกลับมาคิดว่าเออเราควรไปโฟกัสกับการสอบครั้งที่สองอ่ะแล้วก็หาข้อผิดพลาดในในรอบแรกอ่ะมาปรับแก้ไขมันก็เลยทำให้แบบมีความรู้สึกที่ดีขึ้นได้ครับ
อืมเชิญต่อเลยค่ะ
ใน หัวข้อต่อไปนะครับ รู้จักการให้อภัยหากคนรอบข้างทำให้โกรธหรือไม่พอใจ หรือว่าตัวเราเองอ่ะทำอะไรผิดพลาดอ่ะให้ปรับความคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ ทุกคนมีสิทธิ์ผิดพลาดหมด ลองปรับมุมมองพิจารณาปัญหาที่เกิดขึ้นในหลากหลายมุมมอง ให้นึกถึงแต่สิ่งดีๆที่เขาเคยทำรู้จักการให้อภัย เพราะว่าถ้าเราโกรธแค้นอ่ะถ้ามันฝังอยู่ในใจเราอ่ะมันจะกลับมาทำร้ายเราเองได้ ดังนั้นการให้อภัยอ่ะเหมือนเป็นการทำให้จิตใจเราผ่อนคลายสบายขึ้นไม่มีอะไรติดค้างอยู่ครับ
อื ม เชิญหัวข้อต่อไปเลยค่ะ
ต่อหัวข้อต่อไปคือการคิดสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในแต่ละวันนะครับ ก็คือเราต้องหมั่นบันทึกเหตุการณ์ นึกถึงเหตุการณ์ที่น่าประทับใจในแต่ละวัน ทั้งนี้ไม่จำเป็นต้องมีเหตุการณ์ที่ยิ่งใหญ่ก็ได้ อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆที่ทำให้เรารู้สึกดีในวันนั้นก็ได้ แล้วก็ลองหมั่นบันทึกลงในสมุดบันทึก ถ้าทำบ่อยๆก็จะพบว่าความสุขอะมันสามารถเกิดขึ้นได้แม้เพียงเหตุการณ์เล็กน้อยครับ คุณดิวมีคำถามไหมครับ
ไม่มีค่ะ เชิญหัวข้อต่อไปเลยค่ะ
ต่อไปนะครับ หัวข้อสุดท้ายนะครับ คือการทำให้แต่ละวันนั้นมีคุณค่า วันเวลาเป็นสิ่งมีค่า หากผ่านไปแล้วไม่สามารถย้อนคืนมาได้ หลายคนล้วนแต่เคยเสียใจที่ไม่ได้ทำบางสิ่งบางอย่าง โดยเฉพาะกับพ่อแม่ และคนในครอบครัว ถ้าวันนั้นเรายังไม่ได้ทำสิ่งดีๆให้แก่กันอย่างเต็มที่ เราอาจจะต้องเสียใจไปตลอดชีวิต ก็ให้ลองคิดว่าหากวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เหลืออยู่ เราจะทำสิ่งดีๆอะไรในวันนี้บ้าง ก็จะทำให้ชีวิตแต่ละวันเรามีคุณค่ามากขึ้นครับ คุณดิวมีคำถามหัวข้อนี้ไหมครับ
ขอถามคุณเตอร์ว่า ถ้าสมมติวันนี้เป็นวันสุดท้ายของคุณ คุณจะทำอะไรคะ
ก็อาจจะแบบอยู่กับครอบครัวหรือบอกความรู้สึกที่มีต่อคนรอบข้าง ทั้งทางบวกทางลบอะครับ ให้มันเคลียร์ทุกอย่างครับ
โอเคค่ะ
เอ่อบทสรุปนะครับ ความสุขเป็นคำเป็นนามธรรมซึ่งยากที่จะอธิบายออกมาเป็นรูปธรรมที่ชัดเจน แต่เป็นสิ่งที่ทุกคนปรารถนา ดังนั้นการที่เข้าใจแนวคิดหลักการเทคนิคของการสร้างความสุข ตลอดจนสามารถนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้ จะทำให้บุคคลสามารถที่จะเข้าถึงคำว่าความสุขได้อย่างแท้จริงครับ สวัสดีครับ
ก็ขอขอบคุณคุณเตอร์มากนะคะสำหรับบทความดีๆแบบนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ